หัวแซลมอนค่ะ หัวใหญ่ๆเลย 5 หัว เดี๋ยวจะต้มซีอิ๊ว นี่ก็แช่เห็ดหอมไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาทำกับข้าวต่อ เครื่องก็มีเท่านี้ละค่ะ เอาเท่าที่มีได้แล้วกันเนาะ ที่แรกว่าจะเอามาต้มยำ แต่เปลี่ยนมาลองต้มซีอิ๊วบ้าง นี่ค่ะ ก็จะมีขิงค่ะ หอมใหญ่ แครอท แล้วก็ขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมบ้างนิดหน่อย ก็จะเติมน้ำลงไปกันค่ะ นี่เป็นน้ำมันหอยค่ะ อันนี้เป็นซอส เป็นซอสโซยุ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันงาค่ะ เพราะว่าบางคนเขาจะใส่น้ำอะไรนะ เหล้า ใส่น้ำมิชลินเฉลิมเลย <laughs> เราไม่ใส่ เพราะเราไม่มี ใส่เท่านี้แหละ เดี๋ยวรอให้เดือด เดี๋ยวค่อยใส่ปลา เป็นน้ำตาลปี๊บ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่นิดเดียว ใส่ไปเลยค่ะ เห็ดหอม แล้วก็ปิดฝาไว้ ปลาเราก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ ล้างด้วยเกลือนะคะ น้ำส้มสายชู แล้วเหงือกต้องออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้ม ต้มจนกว่า ทั้งกระดูกทั้งอะไรนี่จะกินได้หมดเลยค่ะ นี่เหงือกเหลือแล้วก็ออกนะ มันจะคาว ฝาไว้ค่ะ ไฟปานกลางค่ะ